ผม ทัศน์พลคลองยวนครับกำนันตำบลตลิ่งชันนะครับ สำหรับโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่นะครับ สำหรับส่วนในพื้นที่ของผมเนี่ยจะมีโครงการก่อสร้าง ท่าเทียบเรือบ้านคลองรั้วนะครับ ก็จากตามข่าวตามสื่อต่างๆนะครับที่พี่น้อง ได้รับฟังหรือว่าได้ติดตามมาโดยตลอดนะครับสำหรับในพื้นที่นะครับในส่วนหนึ่ง ของตำบลตลิ่งชันนะครับก็มีพี่น้องที่ เขา คัดค้านเพราะว่าเขาเนี่ยได้รับผลกระทบมาโดยตลอดนะครับ ในเรื่องของการเดินเรือท่าเทียบเรือคลองรั้วนะครับที่ เป็นการขนส่งน้ำมันนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะได้รับผลกระทบในด้านของการประกอบอาชีพในพื้นที่นะครับ ผลกระทบ ที่ได้มีการเดินเรือเข้าออก ของท่าเทียบเรือนะครับในส่วนนี้ทำให้พี่น้องเราเนี่ยยังติดใจ ยังค่อนข้างจะมีความเห็นว่าผลกระทบของเขาเนี่ยอาจจะเกิดขึ้น ในภาพรวมในอนาคตนะครับถ้าหากว่า มีการขนส่งถ่านหินเข้ามานะครับแต่ว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ทางการไฟฟ้า ฝ่ายผลิตนะครับที่กำลังศึกษาผลกระทบอยู่นะครับได้ทำความเข้าใจ แล้วก็ชี้แจงรายละเอียดให้กับพี่น้อง ของตำบลตลิ่งชันนะครับที่เขาจะได้รับผลกระทบหรือว่าอาจจะมีการแก้ไขต่างๆอาจจะมี ข้อมูลนำข้อมูลต่างๆที่เป็นรายละเอียด ที่สื่อถึงสภาพความเป็นจริงต่อไปในอนาคตหากมีการก่อสร้างท่าเทียบเรือเกิดขึ้นนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยพี่น้อง ชาวบ้านของเราในตำบลตลิ่งชันนะครับ ก็พยายามที่จะเปิดใจนะครับรับฟัง การชี้แจงรายละเอียดต่างๆจากกฟผ.ในขณะเดียวกันก็ต้องรับฟัง การชี้แจงจากนักวิชาการที่ เขาเห็นว่าจะมีผลกระทบเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เอาข้อมูลทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาวิเคราะห์ มา หาความเห็น หาข้อแตกต่างเพื่อที่จะสรุปว่าทางเราเนี่ยจะสามารถที่จะให้ทางกฟผ.เนี่ยขนส่งถ่านหินได้ไหม ถ่านหินมีผลกระทบอย่างไรกฟผ.เขามีมาตรการในการป้องกันอย่างไรนะครับเท่าที่ผมทราบมาเนี่ย ถ้า เทียบเรือบ้านคลองรั้วนี่ครับจะไม่มีการกองถ่านหินนะครับเพราะว่าจากขึ้นเรือมาแล้วเนี่ยเขาจะส่งสายพานลำเลียงไปกองเก็บไว้ที่โรงไฟฟ้านะครับในส่วนหนึ่งตรงนี้พี่น้องอาจจะยังไม่ทราบแต่ว่าผมจะอยากให้ทางกฟผ.เนี่ย เอาข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะครับ โดยละเอียดมาให้พี่น้องประชาชน ที่ยังข้องใจต่างๆนะครับได้เห็น ถึงความตั้งใจหรือว่า วิธีการที่จะใช้เทคโนโลยี มากำจัด ของเสียหรือว่ากำจัดมลพิษที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับในส่วนนี้เนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่ากฟผ.เขาก็คงจะอยากที่จะ เอาข้อมูลต่างๆมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับและส่วนหนึ่งผมอยากฝาก พี่น้องประชาชนที่ได้ รับฟังนะครับว่า ผู้นำในพื้นที่ ก็มี อยู่ก็เป็นคนกลางๆนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งจะต้องรับฟังความเห็นของคนทั้งสองฝ่ายนะครับของพี่น้องเราทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่คัดค้านทั้งฝ่ายที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ทั้งฝ่ายที่ยังอยู่เฉยนะครับไม่มีการแสดงออกนะครับ ส่วนตัวของ ผมนะครับในฐานะตัวแทน ของพี่น้องชาวตำบลตลิ่งชันก็ยังฟังความเห็นทั้งสองด้านอยู่นะครับว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยถ้าหากมีการก่อสร้างเกิดขึ้นเราจะมี ผลกระทบอย่างไรเราจะได้รับการแก้ไขอย่างไรเราจะได้ สิ่งใดที่จะมาทำให้เกิดประโยชน์กับชุมชนนะครับถ้าหากไม่มีการก่อสร้างแล้วพี่น้องประชาชนเรา จะ ประกอบอาชีพ โดย ปกติได้เหมือนเดิมหรือไม่นะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ข้อมูลนะครับความเป็นจริงทั้งสองด้าน มาเพื่อวิเคราะห์นะครับแต่ว่าในส่วนของ กลุ่มที่เขาสนับสนุนเขาก็มี อยู่ในตำบลแล้วก็สุ่มที่คัดค้านก็มีอยู่นะครับ อยากจะสื่อไปว่าทั้งสองฝ่ายให้มา แสดงความคิดเห็น แสดงข้อแตกต่างนะครับ เพื่อที่จะสรุปให้ได้ว่า มลพิษหรือว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นมาจากไหนการไฟฟ้าจะแก้ไข ได้อย่างไรมีมาตรการอย่างไรที่จะ มาแก้ไขตรงนี้ถ้าหาก มีผลกระทบ นะครับส่วนการเดินเรือนะครับที่ทราบ ก็ จะมีการเดินเรือเนี่ย2เที่ยว ต่อวันนะครับเหมือนเดิมแล้วก็จะไม่มีการขุดลอกร่องน้ำนะครับตรงนี้จากการให้ข้อมูลของทางกฟผ.แต่ในความเชื่อมั่นตรงนี้เนี่ยถ้าหากชุมชนยังข้องใจต้องการจะ ขอข้อมูลจากกฟผ.หรือว่าจะให้กฟผ.เนี่ย มา แสดงความจริงใจทำบันทึกข้อตกลงหรืออย่างไรก็ให้พี่น้องเนี่ย นำเสนอขึ้นมานะครับ ผ่านผมในฐานะตัวแทนของท่านหรือว่าจะนำเสนอผ่านองค์กรอื่นๆนะครับที่ให้การสนับสนุนท่านอยู่ หรือว่าจะนำเสนอข้อมูลเนี่ยไปให้กฟผ.เลยก็ได้นะครับเพื่อเป็นความสบายใจเพื่อ ให้เรามีความมั่นใจว่ากฟผ.เขาจะไม่ขุดลอกร่องน้ำเขาจะมีการเดินเรือเพียงวันละ2เที่ยวตามที่เขา บอกกล่าวมาโดยตลอดจริงหรือไม่ตรงนี้นะครับเป็นความ ติดใจของผมเหมือนกันว่าถ้าหากต่อไปเนี่ยกฟผ.เขาจะทำได้เหมือนที่เขาได้พูดไว้หรือไม่หรือว่าด้านมลพิษเขาจะกำจัดได้จริงหรือไม่ แล้วก็ในด้านของ ผลกระทบต่อการประกอบอาชีพพี่น้อง ที่ท่าเรือนะครับในส่วนนี้มีมาตรการไหนที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องได้ บ้างไหมนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยผมก็คงจะให้ความเห็นไว้เบื้องต้นนะครับ ในโอกาสต่อไปหากว่าพี่น้องชาวบ้านต้องการจะให้ผมสื่อหรือว่าทางกฟผ.เขาจะขอ นำข้อมูลมาชี้แจงเนี่ยผม คงจะต้องรบกวนทางพี่น้องประชาชนนะครับขอบคุณมากครับ